และเครื่องมือชิ้นสุดท้ายนะครับที่ผมจะแนะนำภายในกลุ่มเครื่องมือนี้ก็คือเครื่องมือในส่วนของ PolyStar tool นะครับ แต่ส่วนของเครื่องมือ Text Tool นั้นนะครับ ผมขอยกไปอธิบายในเรื่องของการใช้งาน Text เลยทีเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตรงนี้นะครับเราจะมาดูเครื่องมือที่ชื่อว่า PolyStar tool ก่อนนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้อย่างไรนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ PolyStar tool นั้นก็จะเป็นการสร้างรูปทรงหลายเหลี่ยมในลักษณะนี้นะครับ เมื่อเราสร้างแล้วเราก็ปล่อยเมาส์นะครับ เราก็จะได้รูปทรงสำเร็จรูปในรูปทรงแบบหลายเหลี่ยม แล้วถ้าหากว่าเราสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็กดชิประหว่างนั้นทำการหมุนนะครับ การหมุนนั้นก็จะเป็นการหมุนทีละ สี่สิบห้า องศานะครับ นี่ก็คือลักษณะของการใช้งาน นอกจากนั้นเครื่องมือนี้เรายังสามารถที่จะปรับค่าโดยการปรับให้เป็นรูปทรงหลายเหลี่ยมมากกว่านี้ได้นะครับ ผ่านทางหน้าต่าง Property Inspector โดยการคลิกที่ Option ตรงนี้ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Tool Settings ขึ้นมานะครับ ก็จะมีสไตล์อยู่ สอง รูปแบบที่เราสามารถเลือกใช้ได้ ก็จะมี Polygon แล้วก็ Star นะครับ ในส่วนของ Polygon เราจะมาดูส่วนนี้กันก่อน ในส่วนของ Polygon นี้ก็จะมี Number of Sides นะครับ แล้วก็ Star Point Size ซึ่ง Star Point Size ตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่ใช้สำหรับการปรับแต่งกับดวงดาวนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมก็จะไม่ปรับแต่งส่วนด้านล่าง แล้วก็จะใช้ในส่วนของ Number of Sides แล้วกันนะครับ โดยจะเปลี่ยนค่าตรงนี้ให้เป็น แปด แล้วก็คลิกที่โอเค เมื่อเราทำการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะของชิ้นงานนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเป็นลักษณะของชิ้นงานแปดเหลี่ยมนะครับ เมื่อปล่อยเมาส์ก็จะได้ชิ้นงานในรูปแบบของชิ้นงานแปดเหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือลักษณะของการตั้งค่าในส่วนนี้ ต่อไปนะครับเราสามารถที่จะปรับค่าโดยการปรับค่าตรงนี้นะครับ ส่วนของสไตล์ให้เป็น Star นะครับ เมื่อกำหนดส่วนของสไตล์ให้เป็นรูปแบบของดวงดาวแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะลองเปลี่ยนค่าดูได้นะครับ โดยผมจะเลือกจำนวนแฉกดาวให้เท่ากับ ห้า แฉก คลิกที่โอเคนะครับ เราก็จะได้ลักษณะของดวงดาวปรากฏขึ้นมานะครับ ในตัวอย่างนี้ และนอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถปรับค่าเพิ่มเติม ก็คือค่าในส่วนของ Star Point Size ถ้าหากว่าเราปรับค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น สอง แล้วคลิกที่โอเค เรามาดูถึงความแตกต่างครับ จะเห็นไหมครับว่าลักษณะของค่านั้นเมื่อมีมากกว่านะครับ ความลึกนั้นก็จะตื้นกว่าในส่วนของดาว ห้า แฉกที่เราได้สร้างขึ้นมาก่อนหน้า และถ้าหากว่าเราปรับค่าในส่วนตรงนี้นะครับ ปรับให้เป็นสักจุดหนึ่งนะครับ คลิกที่โอเค แล้วก็ลากขึ้นมาเราก็จะเห็นถึงลักษณะของดาวแฉกนะครับ ซึ่งลักษณะของแฉกตรงนี้ก็จะค่อนข้างแหลมเลยทีเดียวนะครับ เราอาจจะสร้างรูปทรงในหลายๆรูปแบบได้นะครับ ผ่านทางเครื่องมือนี้ อาจจะเพิ่มแฉกเข้าไปเป็น แปด แฉก คลิกที่โอเคนะครับ นี่ก็คือลักษณะของการใช้เครื่องมือ PolyStar tool นะครับ เพื่อสร้างชิ้นงานในรูปแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในงานของเราได้อย่างมากมายนะครับ เครื่องมือนี้ ก็สิ้นสุดนะครับสำหรับการแนะนำเครื่องมือในกลุ่มนี้ ต่อไปนะครับ เราก็จะไปดูเครื่องมือในกลุ่มถัดไปกัน